นะครับ ไม่มีวันตัน นะครับ ก็ แต่ไม่ต้อง แต่ว่า คนทำคนทำ field นี้ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะ ไม่ใช่ field เดียว robot ก็คงไม่มีวันตันเหมือนกันคุณคงทำได้ทั้งชาตินะครับ เอ ไอ ก็คงเหมือนกัน field พวกนี้นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆยกนวนิยายมาให้ดูนะครับ เพื่อที่จะให้เปรียบเทียบว่าเดี๋ยวจะมี วิทยากรจะพูดถึงการวิจัยในเมืองไทย การวิจัยที่ ซี เอ็ม ยู แล้วก็โปรเจกต์ในอนาคต หรือว่าการประยุกต์ใช้งานในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูกับนวนิยายวิทยาศาสตร์ว่ามันแตกต่างใกล้เคียงความจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราไม่ได้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แน่นอน เราไม่ได้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อยากให้ลองวิเคราะห์ดู ก็นี่ขอไปเร็วๆก็การพูดคนกับเครื่องเนี่ยเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องก็ speech recognition คือพูดไปแล้วคอมพิวเตอร์รู้ให้ได้ว่าเป็น พูดว่าอะไร ความหมายว่าอะไร นะครับ ในทางกลับกัน speech synthesis หรือว่ารวมไปถึง text to speech เนี่ยก็คือการที่คอมพิวเตอร์จะโต้ตอบกลับมายังคนด้วยเสียงพูดเนี่ย จะ synthesis ออกมาเป็นสัญญาณเสียงที่เข้าหูคนและแปลเป็นสัญญาณไฟฟ้าพวกนั้นให้คนรู้เรื่องเนี่ยอย่างไรนะครับ ทีนี้สอง part นี่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเสียง ต่อไปภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องคือเมื่อคนตัดสินใจจะใช้ภาษาคน คุยกับคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นคอมพิวเตอร์จะต้อง understand ให้ได้ ก็ต้องทำความเข้าใจไอ้ภาษาธรรมชาตินี้ให้ได้ ต่อไปก็คือกลับกันก็คือ generate ภาษาธรรมชาติให้กลับยังคนให้ได้นะครับ นอกเหนือจากด้าน human com human machine interface เนี่ยนะครับ ก็ยังมี field ต่างๆที่มีความสำคัญมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือพวกที่ที่ใช้เทคโนโลยีด้านเสียงพูดและภาษา เช่น speaker ไอ ดี หรือ verification ก็คือ มีผู้ผู้พูดออกมานะครับ วิเคราะห์เสียงพูด เฉพาะจากเสียงพูดเนี่ยให้ได้ว่า ใครพูด หรือพวก verification คือว่าถ้าเขาพูดออกมาแล้วเคลมว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเชื่อหรือเปล่า verify ให้ได้จากเสียงพูดนั้นว่าเขาเป็นคนคนนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ อีกพวกอันถัดมาก็พวก machine language translation นะครับ ก็คือ อันนี้อาจจะแบ่งวรรคตอนอย่าให้ผิดก็คือ language translation คือการแปลภาษา ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ภาษาจีนเป็นภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปนเป็นภาษาฮินดูอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ใช้ machine แปลงนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอันหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องทั้งในแง่ของการประยุกต์ใช้งานและในแง่ของเทคโนโลยีหรืออัลกอริทึมที่ใช้กับเทคโนโลยีด้าน speech พอสมควรนะครับ อันถัดไป speech coding ทำยังไงให้ speech เนี่ยถูกโค้ดคือถูกเข้ารหัสให้มันเล็กนะครับ ส่งไปยัง สถานที่ต่างๆ ไกลๆ ผ่าน bandwidth ที่จำกัดได้ speech enhancement ทำยังไงให้ remove noise ออกจากการสื่อสารนะครับ หรือว่าทำยังไงที่จะ restore ของเก่าๆ เก็บขึ้นมา สมมติมีแผ่นเสียงเก่ามากๆ อันนึงทำยังไงที่จะ digitize remove noise ของแผ่นเสียงทั้งหมดออกไปได้นะครับ หรือว่าการประยุกต์ใช้งานในด้านของคนพิการต่างๆ เช่นการเอา speech synthesis มาช่วยในการใช้งานคอมพิวเตอร์สำหรับคนตาบอดนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ก็ เป็น field พยายาม convince นะ เป็น field ที่น่าสนใจนะครับ มีการประยุกต์ต่างๆ ใช้งานมากมายนะครับ จะให้ดูอันหนึ่งว่า ธรรมชาติของ field นี้ นะครับ ประกอบเอ่อต้องการคือเกี่ยวข้องกับความรู้ในหลาย ๆ อย่างมากเลย ทั้งหมดเนี่ยที่ list มาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งและก็ไม่ได้เกินเลยไปที่จะบอกว่าความรู้พวกนี้พื้นฐานพวกนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบของการที่จะทำงานวิจัยศึกษาด้าน speech และ speech and language technology เนี่ยนะครับที่เอามาให้ดูเนี่ยมีตั้งแต่พื้นฐาน math วิศวะไฟฟ้า computer science วิศวะเครื่องกล หรือแม้แต่ภาษาศาสตร์นะครับที่ให้ดูทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จะบอกว่า field นี้มันยากต้องรู้ทั้งหมดถึงจะทำได้นะครับแต่มองในทางกลับกันต้องการจะบอกว่าไม่ว่าใครมีความสนใจในส่วนไหนก็ตามเนี่ยมันหาโอกาสง่ายมากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหรือว่าวิจัยนะครับเทคโนโลยีด้านเสียงพูดและภาษานะครับก็โม้มายืดยาวเพื่อที่จะให้ไอเดียว่ามันเป็นยังไงนะครับต่อไปเนี่ยก็จะขอเชิญวิทยากรดีกว่านะครับโดยที่ถ้าดูตาม agenda นะครับก็ท่านแรกจะเป็นดรชัยซึ่งจะมาพูดในหัวข้อการวิจัยด้านเสียงพูดและภาษาในประเทศไทยนะครับเนื่องจากดรชัยเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำวิจัยด้าน Speech Language Technology มาพอสมควรนะครับแล้วก็ได้มีบทความตีพิมพ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับการรีวิวนะครับท่านได้มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับการรีวิวว่าเกิดอะไรขึ้นกับการวิจัยด้านเทคโนโลยีด้าน Speech and Technology ในประเทศไทยขึ้นบ้างนะครับต่อไปก็คือดรอนันต์ลดาซึ่งท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราเล่าให้เราฟังว่าแล้วที่ ซี เอ็ม ยู ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งนะครับในอเมริกาซึ่งก้าวหน้าเรียกว่าหนึ่งในที่ที่ก้าวหน้าที่สุดในด้าน Speech and Language Technology ว่าที่ ซี เอ็ม ยู เขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถัดมาก็คือดรณัฐนันท์ซึ่งจะมาพูดถึงว่าในเมืองไทยนะครับเราจะเอาเทคโนโลยีที่จากห้องวิจัยเนี่ยพอเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมเราเจออะไรเราพบอะไรต้องปรับอย่างไรนะครับสุดท้ายก็จะเป็นไม่ใช่สุดท้ายดิก็คือคือการบรรยายจากวิทยากรสุดท้ายจะเป็นดรรัฐภูมิซึ่งผมเล่าให้ฟังนิดนึงคือพื้นฐานของดรรัฐภูมิเนี่ยไม่ได้มาจาก speech โดยตรงนะครับแต่ว่าดรรัฐภูมิเนี่ยทำศึกษาวิจัยเกี่ยวกับ Machine Learning เอ ไอ นะครับ User Interface ต่างๆนะครับณขณะนี้ความสนใจก็คือ apply ความสนใจทาง เอ ไอ Interface ช่วงนั้นเนี่ยทำให้แอปพลิเคชัน Intelligent Agent ในการที่ให้คนสื่อสารคอมพิวเตอร์ได้ผ่านสายโทรศัพท์ผ่านเสียงผ่านโทรศัพท์เนี่ยให้มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ปัจจุบันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าพอมีเวลาเหลือนะครับก็จะเป็นการ discuss กันว่าแล้วไงฟังไปทั้งหมดแล้วในปัจจุบันมันมีความท้าทายอะไรหลงเหลืออยู่แค่ไหนนะครับแล้วแนวทางจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานั้นขอเรียนเชิญดรชัยเลยครับ